สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ เปิดฉากมาวันนี้มาเจอ เด็กๆอยู่โซนหลังบ้านเลยนะคะ คึกคักคึกคักกันมากฮะพวกเราเนี่ย โอ้โห วิ่งปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดกันมากเลยนะคะอ้อนแม่เหรอลูก อ่ะแล้วกลุ่มโน้นล่ะกลุ่มโน้นล่ะ ลงมาลงมาลูก วันนี้ยังมีแดดอ่อนๆ เหมือนจะเริ่มเข้าหนาวอีกแล้วนะคะ รู้สึกอย่างแม่กิ่งไหมเพราะว่ามันเป็นลมแรงๆเนาะ นี่นี่นี่เอาลงมาลูกกำไลทองลงมา โอ้ย ข้างในก็เสียงดังโคมคามกันนะคะข้างนอกก็ไม่ต่างกัน ถ้าเช้าๆก็จะคึกคักกันแบบนี้ค่ะสำหรับลูกๆบ้านนี้ เสียงดังอีกแล้วแม่ซักผ้า เด็กๆทุกคนก็แข็งแรงกันดีนะคะสำหรับวันนี้เนาะ ต้องมารายงานตัวกับพ่อพ่อแม่ FC ทุกวันใช่ไหมลูก ว่าพวกหนูยังสบายดีกันอยู่ไหมยังแข็งแรงกันดีอยู่ไหม แต่ละคน นี่เดินสวนสนามโยเยโยเยกัน คนอาบแดดก็อาบนะคะ ช่องนี้มาเล่นมุมนี้แล้วมุมนี้ใครอะลูก ฮะ อันนี้แม่ลูเซียวันนี้แม่ลูเซียไม่อาบแดดอยู่ข้างบนนะคะ นอนเล่นที่เบาะค่ะส่วนคนนี้ก็ลิซ่านะคะ นี่นอนแต่งตัวที่เบาะเขา ส่วนกลุ่มนี้หนีเข้ามา สนุกปูดปาดปูดปาดกันพวกเราเนี่ยฮะ เช้ามาเนี่ยข้าวของนี่กระจัดกระจายเลยนะคะเพราะว่าพวกเขาวิ่งเล่นกันเนาะนี่เล่นกันหยอกกันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้โห แรงเยอะนะคะ ไม่แปลกใจเลยที่เวลาข้าวของเช้ามาเนี่ยกระเด็นกระดอนนู่นนี่นั่นเพราะว่า เวลาพวกเขากระโดดโลดเต้นกันอะ แบบคึกคักคึกคักแย่กันเนี่ย แรงมากๆ แต่ก็ดีแล้วค่ะ พวกเขาซนเล่นซนกันแบบนี้ดีกว่าให้พวกเขาแบบว่านอนซมกันเนาะ นี่ได้ยินเสียงน้องๆข้างใน สองพี่น้องเขา เราดูความน่ารักของเด็กๆโซนหลังบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของในบ้านกันนะคะว่า จะเป็นยังไงบ้างในวันนี้นะคะ กลับเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ แล้วก็พอแม่เปิดประตูก็เรียกร้องอยากออกมาเที่ยวกันอีกแล้ว ติดใจเมื่อวานใช่ไหม ติดใจเมื่อวานที่ได้ออกมากันใช่ไหม แม่จะเอากล่องนี้ไปทิ้งแล้วค่ะ เพราะว่ามันทรงตัวไม่อยู่ละ มันเละๆละ ก็เลยว่าจะเอาออกไปละ ติดใจใช่ไหม เพราะว่าพอให้ออก พอเวลาแม่เปิดประตูอ่ะ ก็จะพากันวิ่งจูดออกนะคะ แต่ดีว่าบ้านเราข้างนอกยังมีอีกกั้นอีกขั้นหนึ่งเนาะที่พวกเขาไม่สามารถออกได้ แม่กิ่งจะเอาตะแกรง กั้นปิดหมดค่ะ นี่พอได้ยินเสียงดังก็จะวิ่งเข้าบ้าน สำรวจกัน น้ำชัยก็อยากสำรวจเหรอลูก ฮะ น้ำชัยก็อยากสำรวจครับ หน้าบ้านแม่กิ่งเพิ่งขนของไอ้นี่ออกมา ยังไม่ทันได้เก็บก็จะรกไปสักหน่อยนะคะ ไหนไหนเข้ามาเร็วเข้ามา มาเร็วบางคนก็ไม่กล้าออกนะคะ บางคนก็จะไม่กล้า นี่กลัวกลัว มาเข้ามาลูกมาเร็ว เข้ามาเร็ว มา ยังอยากรู้อยากเห็นอยู่ นี่ เมื่อวานนี้พังไปครึ่งหนึ่ง วันนี้พังอีกครึ่งหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ นี่ ปล่อยให้พวกเขาไว้เป็นที่นั่งที่นอนที่ยืนกันเนาะ ไม้มันหักค่ะ ไม่เอาของเล่นให้ แล้วก็กัดตรง อะไรอะเขาเรียกขนไก่ใช่ไหม กัดตรงขนไก่ นี่ พี่สายของเรา คือมีอะไรแป๊บแป๊บอะค่ะ เล่นได้แป๊บแป๊บหนึ่งก็จะพังหมด ไปห่างๆกันลูก อย่าทะเลาะกัน อ่ะ กลุ่มนี้เข้าบ้านได้ยังคะ หนุ่มๆสาวๆ เข้าบ้านได้ยังสตูล สตูลนำทีมเข้าบ้านได้ยังลูก อุ๊ย แม่สายลุงทำไมทำลิ้นจุกปากงั้นน่ะลูก ฮะ โอ้ เล่นเหรอลูก เล่นใช่ไหม แกล้งแม่เหรอลูก ไม่มีลูกหนีวิ่งหนีนะคะ เดี๋ยวนี้เขาเก่ง เขามารวมตัวกับคนอื่นๆได้ แล้วเขาก็นอนเกือกกิ้ง แล้วก็เดินไปทั่วบ้านได้ อ่ะดูทำลิ้นสิน่ะ ดูทำลิ้นสิ ฮะ โอ้ยหลับตาปิ้มปิ้มมาลูกหนูปิ้มให้แม่แม่ก็ปิ้มให้หนูนะ นะลูกสาวนะ เอาลิ้นเข้าไปละ เก่งกว่านำพานะคะนำพานี่ก็คือยังไม่ค่อยแบบว่าเดินเหินทั่วแต่ว่านางก็เดินแค่โยโซนข้างบนแล้ววิ่งลงมาบันได นานๆทีนางถึงจะเดินเหินลงมาข้างล่างนะคะสำหรับนำพา แต่ถ้าเวลานางอยู่ในห้องนอนกับแม่กิ่งอ่ะ นางจะแบบว่า วิ่งเล่นคึกคักคึกคักของเขาคนเดียวถ้าไม่มีใครอยู่ด้วยเพราะว่านางค่อนข้างจะเป็นแมวที่ ขี้กลัวอยู่เหมือนกัน น้ำชัยเข้าบ้านได้ลูกป่ะป่ะ ป่ะน้ำชัยเข้าบ้านได้แล้วนะครับ เดี๋ยวออกมานอกบ้านเดี๋ยวเจอฝุ่น PM นะลูก พี่สายเอาของเล่นเล่นไม่เลิก เล่นไม่เลิกเข้าบ้านกันได้ยังจะเข้าบ้านกันได้ยัง วันนี้เริ่มกลัวน้อยกว่าเมื่อวานนี้แล้วนะคะ เข้าบ้านได้ยังคะลูก สตูลรับเล็บใหญ่ เมื่อก่อนเป็นที่ปูให้พวกเขาตอนนี้ก็เอาม้วนมาพอมาตั้งตรงนี้ก็จะเป็นที่รับเล็บนะคะ เอ๊ะมันเก่งซะเหลือเกินเจ้าตัวดี ว่าจะเอากระดาษทิ้งเลยเปลี่ยนใจนะคะมัดแบบนี้ไว้ให้พวกเขาไว้มุดเป็นอุโมงค์เล่นดีกว่าเนาะ อย่าแกล้งกันลูก เล่นด้วยกันนะ อันนี้คืออาการหลังจากที่แม่เอาเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ ทำไมลูกเที่ยวกันเหนื่อยเหรอฮะ โอ้โหนอนเอกเขนกกันเต็มบ้านเลยนะคะ เดินเที่ยวเหนื่อย สำรวจเหนื่อยเหรอลูกดูทองอินบทจะนอนก็นอนอย่างนี้เลย เป็นอะไรที่แบบว่านอนรวมตัวกัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะประชุมกันเหรอลูกนอนประชุมชุมนุมกัน มีความสุขใช่ไหมได้ออกไปเที่ยวนอกบ้านเนี่ย นอนกันอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวไม่ให้ออกไปเที่ยวบ่อยๆนะลูกนะ เมื่อกี้แม่เห็นนอนหลับอยู่ไม่ใช่เหรอลูก ฮะ หูไวจริงๆเลยนะคะแมวเนี่ย แม่กิ่งเห็นเขานอนหลับแบบหงายท้องพึงอยู่ แล้วแม่กิ่งค่อยๆย่องมานั่งที่เก้าอี้ที่แม่กิ่งนั่งพัก ตื่นตามแม่มาเพื่อที่จะอะไร จะมานั่งมานอนที่ตักแม่ อ่ะขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว อ่ะเร็วขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ไม่ให้ขึ้น ขึ้นไหม ขึ้นตักแม่ไหมลูก ว่าไง เอ๊ะ โอ้ย อัดกระโดดหนึ่งจองจ้ำ หนึ่งจองจ้ำเร็ว หนึ่งจองจ้ำ อ่ะกระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมาลูก ยังแม่ เช็คกลิ่นก่อนแม่ เช็คกลิ่นก่อนแม่ไปอุ้มใครมา ใช่ไหม เขาก็จะมีความน่ารักในแบบฉบับของเขานะคะ เขาเข้ากับใครไม่ได้ เขาก็อยู่กับแม่แบบนี้แหละ ใช่ไหมลูก คอยนั่งคอยนอนเกือกกิ้งอยู่กับแม่เนี่ยค่ะ ไปนอนนะลูกนะ นอนตรงโน้นนะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ